คำถามต่อมานะฮะน่าจะได้อยู่นะ เมื่อเรามีอยู่น้ำละหมาดมันน่าจะบอกว่าเมื่อเรามีน้ำละหมาดอยู่ แต่เราดันไปกินยาที่เป็นแคปซูลหรือว่ายาน้ำเราจะเสีย น้ำละหมาดหรือไม่ครับ
ผมว่าผู้ถามเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า
กินทุกอย่าง
การกินอะไรก็ตามเนี่ยทำให้เสียน้ำละหมาด
อืม
จริงๆอยากจะเรียนว่าการกินหรือการดื่มเนี่ยไม่ได้ทำให้เสียน้ำละหมาด
ครับ
ไม่ว่าท่านจะกินยากินข้าว กินอะไรก็ตามแต่น้ำละหมาดของท่าน ยังคงอยู่เพราะว่า ไอตอนเอาเข้าเนี่ยเอาเข้าร่างกายเนี่ย
อืม
ไม่ได้เสียเสียตอนออก
ครับ
ไอ้ที่เสียน่ะคือของออกจากร่างกาย
อืม
เห็นไหมที่ออกจากปัสสาวะอุจจาระ กรณีที่ออกจากมินัสบีไลนี่ ออกจากสองทางหลักก็คืออัลบาอุลฆอยต์ก็คือการปัสสาวะการอุจจาระหรือแม้กระทั่งการผายลม
อืม
อันนี้ถือว่าเสีย นะครับอันนี้
อาเจียนล่ะอาจารย์
อาเจียนไม่เสีย
ไม่เสีย
ในกรณีที่ไม่ ถ้าเป็นถือศีลอด
ครับ
แล้วเจตนาเสียถ้าไม่เจตนาไม่เสีย
เพราะบางคนไม่เข้าใจว่า อาเจียนเนี่ยทำให้เสีย
ฉะนั้น
น้ำละหมาด
ในหลักการเขาเรียกว่าอัลคาริชมินัสบีไลนีออกมาจากสองทาง
อืม ครับ
ไอ้กรณีอย่างเนี้ยเสียนะครับ หรือว่า กรณีของอะไรครับ ซะวาลุอัก หมดสติไป เพราะหมดสติเนี่ย มันอนุมานว่า ทวารเปิด
อืม
นั้นการหลับสนิทเห็นไหม
ใช่ใช่
คือการหลับเนี่ยไม่ได้ทำให้เสียนะแต่ที่มันเสียคือเอติมานว่าหลับสนิทมากเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายมันคลาย
อืม
พอร่างกายมันคลายเนี่ยมันเป็นไปได้ที่มันมีอะไรออกมาโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว
อาจจะมีผายลม อ่า ครับ
ฉะนั้นการหลับที่ทำให้เสียละหมาดต่างกันตรงที่ หลับลึกจนไม่รู้อะไร กับหลับที่ยังรู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นหลับประเภทเขาเรียกว่าน้ำมันเยซีหลับแบบยังรู้เรื่องเนี่ย
อืมสลึมสลือนั่น
อันเนี้ยไม่เสีย
ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับท่าทางด้วย
อืม
บางคนบอกอาจารย์ผมนั่งหลับ ถามว่านั่งยังไงนั่งก้นชิดพื้นเลย
อืม
แล้วรู้เรื่องไหมว่า ไอ้ เกาะตอนหลับเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้เรื่องเลยหลับสนิทอิ่มเลยเนี่ยตื่นมาละหมาดต่อ ประเด็นไม่ได้ว่านั่งหรือนอนประเด็นว่าหลับลึก
นั่งอืม
หรือ หลับ เขาเรียกว่าอะไรหลับตื้นแล้วกันหลับในลักษณะที่พอรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถ้าลึกจนคำว่าลึกในที่นี้คือ ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยท่าไหนก็เสีย
อืม
แต่ การกินอาหารการกินยาการดื่มน้ำ ไม่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เสียละหมาดเขาเรียกว่าไม่ใช่มินนะวะคือรุไม่ใช่มินหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เสียละหมาด
อืม ครับ
นั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ท่านไม่ต้องกังวลไม่ว่าท่านจะกินยาแคปซูลจะกินยาน้ำหรือแม้กระทั่งหิวข้าวไปกินข้าว
อืม
ก็ไม่ได้ทำให้เสียน้ำละหมาดแต่ประการใด นะ
ครับ
ครับ